นี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Maxmotor
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Maxmotor ขีดสุดยนต์ครับ ในสถานการณ์อย่างนี้นะครับ เรียกว่าเราต้องมันดูแลสุขภาพกันอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็อีกไม่นานเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ช่วงของการเปิดประเทศนะครับ เราจะมีการรับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาในเมืองไทยนะครับ หรือเราก็ยังมีการเดินทางภายในประเทศกันอีกนะครับ ในขณะที่ การระบาดก็ยังคงมีอยู่ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการฉีดวัคซีนก็จำเป็นนะครับ การดูแลสุขภาพก็จำเป็นเช่นกันนะครับ มีวัคซีนแล้วเราก็ต้องดูแลโดยเฉพาะเรื่องของโรคเบาหวานและความดัน ก็มีโอกาสที่ติดและมีโอกาสที่จะ เจ็บป่วยหนักได้เช่นกันนะครับ ยังไงปีหน้าเนี่ยเรายังไงเราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับ ยังไงเราต้องดูแลสุขภาพให้เยอะๆไว้นะครับ พยายามที่จะเว้นระยะห่างไว้นะครับ ล้างมือบ่อยๆ ดูแลสุขภาพเยอะๆกันหน่อยนะครับ ในช่วงแรกครับเดี๋ยวพาไปพูดคุยกับคุณจิรยุทธ์นะครับ ไปดูครับว่าสัปดาห์นี้คุณจิรยุทธ์จะมีอะไรฝากเราบ้างครับ
ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด สัปดาห์นี้เราพักเรื่องแนะนำการขับและดูแลรักษารถยนต์กับคุณจิรายุทธไว้ก่อนนะครับ มีเรื่องราวที่อยากนำเสนอเกี่ยวกับบริการหลังการขายของทางตรีเพชรอีซูซุเซลโดยเฉพาะกับรถบรรทุกครับ ครั้งนี้เป็นการเปิดให้บริการศูนย์ซ่อมตัวถังและสีรถบรรทุกมาตรฐานอีซูซุแห่งแรกในประเทศไทยครับ ทั้งนี้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้แก่บริการหลังการขายรถบรรทุกอีซูซุอย่างเต็มประสิทธิภาพ และเป็นศูนย์ต้นแบบให้แก่ผู้จำหน่ายอีซูซุทั่วประเทศครับ ศูนย์ซ่อมตัวถังและสีรถบรรทุกอีซูซุที่ว่านี้ดำเนินการโดยบริษัทออโต้เทคนิคประเทศไทยจำกัดตั้งอยู่ที่เดียวกับศูนย์บริการออโต้เทคนิคสาขาปทุมธานีที่ให้บริการงานซ่อมตัวถังและสีรถบรรทุกอีซูซุทุกประเภทรวมถึงบริการอื่นๆเช่นการขัดแชสซีรถบรรทุก การตั้งศูนย์ถ่วงล้อและลูกพ่วง การซ่อมบำรุงช่วงล่างการเปลี่ยนสีรถหรือหัวเก๋ง และการปรับสภาพรถอีกด้วยล่ะครับ คุณโทชิอากิมาเอคาวะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด บอกครับว่าที่ผ่านมานั้นออโต้เทคนิคได้ดำเนินการให้บริการมาแล้วกว่า หนึ่งแสน คัน และเพื่อตอบสนองความต้องการ และมอบความไว้วางใจให้แก่ลูกค้าออโต้เทคนิคจึงเดินหน้าเปิดโครงการศูนย์บริการซ่อมตัวถังและสีรถบรรทุกอีซูซุเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ โดยบริษัทได้ให้ความสำคัญอย่างมากกับคุณภาพของช่างผู้เชี่ยวชาญ และประสิทธิภาพของเครื่องมือต่างๆ เพื่อส่งมอบงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วที่สุด นอกจากนี้ยังคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยการพ่นสีจากศูนย์มาตรฐานของ อีซูซุนี้จะทำในห้องพ่นสีพิเศษ แทนการพ่นในที่โล่ง ซึ่งก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศและน้ำได้อีกด้วยแหละครับ และอีกหนึ่งบริการที่ตรีเพชรอีซูซุเซลให้ความสำคัญในช่วงเวลานี้คือช่วยเหลือลูกค้าที่ประสบกับน้ำท่วมในหลายๆพื้นที่ครับ คุณวิชัยศิลป์อนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด บอกครับว่าอีซูซุจะขอส่งมอบส่วนลดค่าแรงและค่าอะไหล่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นอุปกรณ์ประดับยนต์แบตเตอรี่รถยนต์และยางรถยนต์ครับ พร้อมกันนี้ยังให้บริการตรวจเช็คสภาพรถฟรีกับรถอีซูซุที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุทั่วประเทศครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน และช่วยเหลือลูกค้าอีซูซุที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้ครับ Maxmotor
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ หนึ่งใน เอส ยู วี หลากหลายรุ่นจาก Mazda ซี เอ็กซ์ Series
Civic ที่มากำหนดโลกใหม่ เป็น Civic ที่ไปไกลเกินกว่าใครจะตาม All New Civic Drive the Unrivaled.
Of life to meaning
ตอบครบทุกความต้องการของทุกช่วงชีวิต เลือกหนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิม
Change the world by being yourself. Oh, let the world remember your name, your name.
It's not about how many times you fall. It's all about how many times you stand.
ๆความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
Maxmotor
มิตซูบิชิ ปาเจโร่ สปอร์ต ทุกจุดหมายมีความหมายมากกว่าเดิม
ยิ่งใกล้งานมหกรรมยานยนต์ ข่าวคราวความเคลื่อนไหวจะทยอยออกมากันเยอะหน่อยครับ เริ่มกันที่แบรนด์ Mazda Sale ประเทศไทยครับ นอกจากเปิดตัวรถยนต์ตระกูล CX ซึ่งเป็นรถยนต์แบบ crossover สอง รุ่นคือ CX ห้า และ CX แปด ใหม่ ในแบบ Minor Change แล้ว เมื่อเร็วๆนี้ทีมผู้บริหาร Mazda Sale ประเทศไทย จัดงานแถลงแผนธุรกิจในระยะสั้นช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์ รองประธานบริหารอาวุโสบริษัท Mazda Sale ประเทศไทย เปิดเผยถึงเป้าหมายยอดขายรถยนต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับว่า ยอดขายน่าจะใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาครับ โดยที่ยอดขายรถยนต์รวมของไทยปี หกสี่ น่าจะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดแสนสองหมื่น ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น คันครับ และ Mazda น่าจะมียอดขายประมาณ สามหมื่นแปดพัน คัน ส่วนแบ่งตลาดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดรวมครับ รถยนต์ในกลุ่ม crossover ทั้งหมดในทุก segment จะเป็นสินค้าที่ช่วยผลักดันยอดขายให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Mazda Sales ประเทศไทยนะครับ ก็ได้เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ของเรานะครับ Mazda CX ห้า นะครับ และก็ Mazda CX แปด ซึ่งเป็น Family Crossover SUV ทั้ง สอง รุ่นของเรานะครับก็วันนี้เองก็เป็นงานแรกที่เราได้จัดหลังจากการมีการเปิดประเทศนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ เป็นต้นไปนะครับ ก็เป็นงานแรกจริง ๆ ก็มีความคึกคัก แล้วก็เราก็พยายามที่จะ กระตุ้นตลาดนะครับ หลังจากผลกระทบจากโควิดที่ผ่านมานะครับ รุ่นที่เราเปิดตัววันนี้นะครับก็คืออย่างที่เรียนก็คือรุ่นแรกคือ CX ห้า นะครับซึ่งเป็น SUV ห้า ที่นั่งนะครับ ซึ่งเราได้มีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์และราคานะครับ ที่มีราคาเริ่มต้นอยู่แค่เพียงหนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นบาทนะครับกับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีเบนซินนะครับ Skyactiv G นะครับ CX ห้า ยังมีให้เลือกถึงอีก สอง เครื่องยนต์ด้วยกันนะครับ ซึ่งนั่นคือเครื่องยนต์ Skyactiv Diesel นะครับ สองพันสองร้อย ซีซี Turbo นะครับและอีกเครื่องยนต์หนึ่งนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้าร้อย ซีซี Turbo เช่นกันนะครับเป็น สาม เครื่องยนต์นะครับที่เน้นในเรื่องของสมรรถนะนะครับและเป็นทางเลือกกับรถ SUV ห้า ที่นั่ง crossover นะครับ CX ห้า นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับคือ Mazda CX แปด นะครับซึ่งเป็น Family SUV ขนาดใหญ่นะครับมีแถวที่นั่งถึง สาม แถวนะครับ CX แปด มาพร้อมกับ Layout สาม แถวมีให้เลือกทั้ง หก และ เจ็ด ที่นั่งนะครับในส่วนของ หก ที่นั่งเองเนี่ยเราใช้ชื่อว่า Exclusive Seat นะครับจะอยู่ในรุ่นของเครื่องยนต์ ดีเซลตัวท็อปนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ดีเซลเทอร์โบนะครับมีให้เลือกเป็น หก ที่นั่งนะครับและอีกรุ่นหนึ่งที่ หก ที่นั่งเป็น Exclusive Seat มีให้เลือกคือเครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับเป็นรุ่น สองจุดห้า เอส พี นะครับ นอกจากนั้นรุ่นอื่นๆนะครับจะเป็นรุ่นสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับซึ่งจะมีให้เลือกเช่นกันนะครับทั้งสองเครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี เทอร์โบและก็เครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับก็ ซี เอ็กซ์ แปด นะครับจุดเด่นแน่นอนครับการปรับอุปกรณ์และราคานะครับให้มีราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ มาพร้อมกับอุปกรณ์และก็เทคโนโลยีมาตรฐานนะครับในรุ่นเริ่มต้นนะครับอย่างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของ connectivity นะครับการเชื่อมต่อผ่านระบบ Mazda Connect ก็ตามนะครับยังมีในเรื่องของ iActive Sense นะครับเป็น Advanced Safety ระบบช่วยให้ผู้ขับขี่เกิดความ ปลอดภัยนะครับแล้วก็มีวิสัยทัศน์นะครับที่ดีรอบคันนะครับก็ทั้ง ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด นะครับเป็น Family SUV ขนาดใหญ่นะครับห้าที่นั่งและหกที่นั่งและเจ็ดที่นั่งนะครับมีให้เลือกทั้งสาม Layout ด้วยกันนะครับก็เรียนเชิญ ท่านผู้ชมนะครับมา เยี่ยมชมที่โชว์รูม Mazda นะครับกับรถใหม่ทั้งสองรุ่นนะครับทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหกโชว์รูมทั่วประเทศครับ ในสิบเดือนที่ผ่านมานะครับ ยอดขายของ Mazda เนี่ยก็มี การเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในกลุ่มของ ซี เอ็กซ์ Series นะครับก็คือในกลุ่มของ Crossover SUV นะครับซึ่ง Mazda มีให้เลือกถึงสี่รุ่นด้วยกันนะครับทั้ง ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ ซี เอ็กซ์ ห้า และ ซี เอ็กซ์ แปด นะครับซึ่งการเติบโตของ SUV เนี่ยมาจากตัวผลิตภัณฑ์ที่ครบครบครันนะครับเป็นทางเลือกที่ดีมีให้เลือกถึงหลายขนาดหลายเครื่องยนต์นะครับในขณะเดียวกันก็เป็นแนวโน้มของตลาดด้วยนะครับว่ารถ SUV ที่เป็นรูปแบบของ crossover เนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับสวนตลาดสวนกระแสนะครับกับรถยนต์นั่งนะครับซึ่ง Mazda ก็พยายามที่จะตอบสนองความต้องการในกลุ่มของ crossover SUV ให้มากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยเป็นแผนและก็กลยุทธ์ในการที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์นะครับใหม่ๆในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีนี้ครับ เรามองสถานการณ์ตลาดยังมีความไม่แน่นอนนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าปัจจัยบวกเราเห็นได้ชัดนะครับหลังจากเปิดประเทศนะครับเรามีกิจกรรมที่เราสามารถทำได้นะครับแล้วก็ หลายๆอุตสาหกรรมสามารถที่จะ ดำเนินกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติมากขึ้นนะครับเราก็มองว่า เป้าหมายของปีนี้เรามองที่ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่จะเป็นยอดขายเท่าไหร่ก็จะขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมโดยรวมนะครับ ครับ Mazda ก็ยังคงเดินหน้าพยายามที่จะพัฒนาการบริการให้มากยิ่งขึ้นนะครับเรามีการเพิ่มในส่วนของบริการนะครับต่อเนื่องนะครับมีมีการ พัฒนารูปแบบของงานบริการมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น Fast Service เองก็ตามนะครับการบริการแบบรวดเร็วนะครับหรือ Satellite Service นะครับก็คือเป็นโชว์รูมที่เราเข้าไปอยู่ในชุมชนในความต้องการนะครับในในชุมชนที่มีความต้องการในการให้บริการสูงนะครับก็จะเป็นจะเป็นจุดที่ให้บริการนะครับในการเช็คระยะหรือการดูแลรถยนต์ตามระยะทางนะครับให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราเน้นก็คือการเปิดศูนย์บริการซ่อมสีและตัวถังมาตรฐานนะครับหรือ Body and Paint เนี่ยซึ่ง เราจะกระจายไปตามจุดที่มีความต้องการให้ครอบคลุมนะครับเพื่อที่จะ อำนวยความสะดวกในการซ่อมสีตัวถังครับ ครับ Motor Expo ก็เตรียมพบกับรถใหม่ของ Mazda ที่ได้นำเสนอไปนะครับแล้วก็รถรุ่นอื่นๆทุกๆรุ่นนะครับก็ จะเป็นไฮไลท์ที่จะเปิดตัวในงานจะขออุบไว้ก่อนนะครับก็เรียนเชิญที่ Motor Expo ครับผม
สำหรับแบรนด์ เอ็ม จี ที่ถือว่าสร้างผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ยอดขายและภาพลักษณ์ของแบรนด์เปิดเผยครับว่า All New เอ็ม จี ห้า ที่นอกจากยอดขายขยับขึ้นมาเป็นอันดับ สาม ของกลุ่ม B Segment ภายในระยะเวลาเพียง สอง เดือนที่ผ่านมา ล่าสุดรถยนต์รุ่นนี้ยังได้รับอีกหนึ่งรางวัล Good Design Award สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นการการันตีความโดดเด่นด้านงานดีไซน์ ที่สะท้อนอัตลักษณ์เฉพาะตัวของรถยนต์รุ่นนี้ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยแหละครับ โดยเป็นรางวัล Good Design Award สองพันยี่สิบเอ็ด ในสาขา Compact Sport Car ซึ่งเป็นรางวัลที่รู้จักกันในวงกว้างกับสัญลักษณ์ G-Mark เพราะเป็นหนึ่งในสี่รางวัลด้านการออกแบบอุตสาหกรรมชั้นนำที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก โดยสถาบันส่งเสริมการออกแบบแห่งประเทศญี่ปุ่นนั่นเองล่ะครับ Maxmotor
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
Every moment of life Meaning lifetime of life to meaning.
ตอบครบทุกความต้องการของทุกช่วงชีวิต เลือกหนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
Civic ที่มากำหนดโลกใหม่ เป็น Civic ที่ไปไกลเกินกว่าใครจะตาม All New Civic Drive the Unrivaled.
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda CX สามสิบ หนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่ เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
Maxmotor.
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาตลาดน้ำพรภาแต่ว่าวันนี้ตลาดปิดอ่านี่พี่พันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอ็ดดี้
ครับอ่าพี่ทุกทีตลาดน้ำเขาเริ่มเปิดเสาร์อาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
อ่า ที่เปิดเสาร์อาทิตย์ครับตลาดเราเปิดวันอาทิตย์วันเดียว
ทำไมอะฮะ
เพราะว่าเราเพิ่งเปิดตลาดครั้งแรกแล้วก็ เราตั้งใจให้ชาวบ้านเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากรบกวนชาวบ้านมากนักในการทำตลาดของเรา
อ๋อคือชาวบ้านเนี่ยเขาก็ทำธุรกิจอะไรอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเราก็เอาแหล่งที่เนี่ยเป็นที่รวบรวมสินค้าของแต่ละบ้านเนี่ยมาขายกันที่
ใช่ใช่ ใช่ ครับ ครับครับอย่างที่บอกครับลำต้นกล้วยเราเนี่ย แจ๋วมากๆมีชื่อมากคืออาหาร
ครับ
ที่นี่ที่นี่อาหารอร่อยมาก โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์จากกล้วย
ครับ
มีอาหารโบราณอะไรจะมามามากที่ทำจากกล้วยและที่มากกว่านั้นคือเรามีสินค้าเกษตรมากมายเพราะว่าชุมชนเราเป็นชุมชนเกษตรกรรม นั้น คิดนะครับที่นี่คือกรุงเทพแต่มีสินค้ามากมายขนาดนี้
อืม จุดเด่นฝั่งตะวันออกกับหนองจอกอ่ะเอาจะมีอะไรบ้างอ่ะ
ใช่ครับ โอ้โหลำคลองครับ ถ้าพูดถึงหนองจอกเนี่ยไม่ต้องพูดเลยหนองจอกมีคลองมากถึงเก้าสิบแปดคลอง
ครับ
เก้าสิบแปดคลองที่เรามีเพราะนั้นนี่คือ อีกหนึ่งเส้นทางที่ถือว่าเป็นคลองที่ใหญ่อันดับสองรองจากคลองแสนแสบ
อ๋อ ครับ
ครับแล้วก็เป็นเป็นคลองที่ยังอยู่ในระบบที่ว่าเป็นธรรมชาติอยู่
โอ้ย ก็เหมือนเส้นเลือดของคนหนองจอกที่เทศกาลสมัยก่อนอาจจะพายเรือเดินทางไปมาหาสู่กันแล้วก็ค้าขายกัน
ใช่ครับ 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 ครับ
อ่าเราก็ดึงเอาสิ่งนี้มาทำให้ชาวบ้านที่กลับมาสัมผัสกับบรรยากาศเดิมๆ
ใช่ ใช่ ที่ที่เราจะเคยเห็นนะครับจะเห็นว่าชาวบ้านพายเรือขายของในคลอง
ครับ
พายเรือขายก๋วยเตี๋ยวในคลองมันจะกลับมาอยู่ตรงเนี้ยที่หนองจอกของเรา
อ๋อนึกภาพแล้วดูน่าสนใจทีเดียวครับพี่
ครับ ครับ
แล้วตลาดที่พี่บอกว่าพี่บอกว่ามันเป็นตลาดที่จะไม่มีมลพิษ
อ่า
หรือมลภาวะอ่า
คือ ใช่คือตลาดเราต้องบอกก่อนเราคือตลาดรักโลกเนื่องจากชุมชนเราเนี่ยเป็นชุมชนที่ได้รางวัล Zero Waste จาก
ครับ
กทม
ฮะ
แล้วก็ชนะเลิศเข้าหนึ่งในร้อยของประเทศ
ฮะ
เพราะนั้นเนี่ยเราต้องการทำเรื่อง Zero Waste Zero Waste คือลดขยะมากที่สุดเพราะนั้น วันนั้นนะครับตลาดเราทั้งตลาดเนี่ย no foam no plastic
เอาแล้วใครไปทิ้งที่ไหนกันนะ
อ่าทิ้งที่ไหนก็เราไม่มีครับเราใช้เราใช้ กล้วยใบตอง
อ๋อ
แล้วก็ไม้ไผ่ที่เรามีในชุมชนนะครับมาเป็นกับขยะส่วนทานเสร็จแล้วเนี่ยทุกร้านเราเนี่ยฝากทิ้งได้หมดเลยฝากทิ้งในร้านได้ชาวบ้านจะช่วยกันดูแลให้
ครับ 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 แปลว่าเอ่อ ภาชนะเอ้ยยาอะไรนะชามเอ่อภาชนะที่จะใส่เนี่ยคือจะเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติทั้งหมด
ครับภาชนะใช่ครับ ใช่ครับแก้วน้องแก้วน้ำก็เป็นไปได้จากธรรมชาติทั้งหมด
อืม
รวมถึงวันนั้น ยิ่งวันนั้นนะครับวันนั้นใครมาเที่ยวเนี่ยไม่มีตังค์ไม่เป็นไร คุณเก็บขยะในบ้านของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกกระดาษขวดแก้วมามาแลกขยะที่นี่เรามีคูปองให้เอาเอาขยะที่คุณแลกครับมาเป็นคูปองไปซื้อของได้ทุกอย่างในร้านเลยทุกร้านเรารับ คูปองหมด
อืม เอาแล้วพี่เอาขยะไว้ไหนอ่ะ
ขยะเรามอบให้เขตครับเพราะเขตเขตเราทำโครงการกับเขตเพื่อเอาขยะเนี้ย
รีไซเคิล
รีไซเคิล
อ๋อครับ
ครับ
เอาจุดเด่นของตลาดนี้
ครับ
มันมีอะไรขายบ้างพี่นอกจากเอ่อเอ่ออาหารการกินแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะ
ครับ วันนั้นนะครับเราแบ่งเป็นสามโซนแล้วกันโซนแรกคือโซนอาหารอาหารเนี่ยคืออาหารโบราณที่เราหาทานยากมาก
ครับ ครับ
ปัจจุบันเนี้ยในกรุงเทพเราจะเป็นขนมหม้อแกงโบราณที่เผาด้วยกาบมะพร้าว
ขนมหม้อแกงโบราณอ๋อนึกออกละอ่าอ่า
อ่านึกออกนะครับขนมหม้อแกงโบราณที่เผาด้วยกาบมะพร้าวข้าวต้มมัดมัดใต้ข้าวต้มลูกโยนที่ที่เราไม่เคยเห็นโบราณโบราณจะมีอยู่ที่ของกินที่นี่
ครับ
ส่วนโซนที่สองหนองจอกเป็นถิ่นเกษตรเพราะนั้นขาดไม่ได้คือโซนเกษตรเราจะมีสินค้าเกษตรมากมายมาจำหน่ายในวันนั้นไม่ว่าจะเป็นกล้วยด่างบอนสี
อ่า อ๋อ อินเทอร์อินเทรนมากเลยโอ้
อินเทนอินเทนครับอินเทนรวมถึงไก่สวยงามไก่ซิลกี้ไก่แจ้ก็จะมาโชว์งานในวันนั้น
ครับ
โซนที่สอง โซนที่สามนี่เขาเรียกว่าโซนวินเทจ
ฮะ
โซนวินเทจนี่จะเป็นของโบราณของที่คนหนองจอกสะสมกันหรือคนที่แบบว่าของแปลกๆในหนองจอกครับมาโชว์ที่นี่
อยากจะมาอ๋อไม่ได้ไม่ได้แบ่งให้ไปเคยชมใช่ไหมเอามาแค่โชว์เฉยใช่ไหม
ไม่ มาขายด้วยเลยครับใครใครสนใจซื้อเราขายเลยเป็นของวินเทจมือสอง
อ๋อ อืมก็คือแบบแบ่งกันเอาไปเก็บรักษา
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อดูน่าสนใจครับ ตลาดนี้เอ่อเริ่มเปิดมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ตุลาใช่ไหมฮะแล้วก็เอ๊ะมีวันหยุดไหมวันหยุดมีพิเศษมีเปิดเพิ่มไหมเนี้ย
ใช่ครับ ก็ อนาคตมีแน่นอนครับแล้วอนาคตวันเสาร์ตรงเนี้ยจะเป็นวันตอนนี้วันอาทิตย์เป็นตลาดน้ำใช่ไหมครับวันเสาร์เราตั้งใจว่าจะเป็นตลาดเกษตรร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ ครับ
เพราะว่าตอนนี้สินค้าเกษตรเราอยากเราอยากช่วยชาวบ้านจริงๆอยากช่วยชาวบ้านที่ ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกกล้วย ไม่รู้ขายที่ไหน
ครับ
ที่นี่เป็นโซนเกษตรปลูกต้นไม้
อืม
มาไม่รู้ขายที่ไหนที่นี่จะเป็นโซนเกษตร
อ๋อเป็นว่าถ้าเกิดสมมติว่าวันอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยไม่รู้จะไปไหนอ่ะพวกคุณมาที่เนี่ยคุณมีของกับติดมือกลับบ้านแน่นอนไม่ว่าจะเป็นกล้วยด่างบอนสี
ใช่ครับ ครับ
อาหารการกิน
ครับ มีแน่นอนครับแล้วก็รับรอง
โอ้
ถ้าคุณเคยที่ไหนอร่อยไม่เคยไม่รู้ว่าอร่อยขนาดไหนอ่ะคุณจะรู้ว่าของอร่อยเป็นยังไงมาที่ลำต้นกล้วยครับ
อืมครับ ขอบคุณมากครับพี่แล้วเดี๋ยว
ขอบคุณมากครับเดดดี้
ทุกอาทิตย์นะอย่าลืมมานะที่นี่ตลาดอ่าลำต้นกล้วยอ่าครับ
ครับ จริงๆเราชื่อตลาดพรประภาครับตลาดน้ำพรประภา
ครับ เอาละพ่อพาครับแล้วก็เป็นวงเล็บลำต้นกล้วยเอ๊ะลำต้นกล้วยนี่คือชื่อคลองนะครับ
ต้นกล้วยใช่ครับ แต่ต้นกล้วยนี่คลองนี้ก็เรียกคลองลำปะทิวครับแต่ที่นี่ชุมชนเรียกชุมชนลำต้นกล้วย
อ๋อครับแต่ว่า ถ้าพิมพ์คำว่าตลาดน้ำพรพาหรือลำต้นกล้วยเนี่ยก็มาที่นี่ถูกแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ ครับใครตอนนี้ Google มีครับพิมพ์ตลาดพรประภามาได้เลย
ครับ
Google มีได้
ครับ
ครับ
ก็ถ้าไม่มีที่ไหนไปในช่วงนี้วันอาทิตย์ก็แวะมาที่นี่กันครับตะวันออกของกทมครับมีของดีมากมาย
ครับ
ครับวันนี้สวัสดีครับพี่
ครับยินดีต้อนรับสู่หนองจอกบ้านนอกกรุงเทพครับ
เยี่ยม ขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์นะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำสวยๆในวันนี้นะครับขอบคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการ Maxmotor ของเรานะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะครับแล้วก็เน้นย้ำนะคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เราต้องดูแลสุขภาพกันให้อย่างหนักเลยนะครับ ต้องรักษาระยะห่างนะครับหมั่นล้างมือบ่อยๆแล้วก็สวมทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
การกีฬาแห่งประเทศไทย